สัมมะเทวเตโยสัมมนามาชาวรัง วานอนสัมมะเจติยันเตโรชรัสตรนังเครันสังรัชเชโรกยัสสา ภุมานเทวโตโรทัญโยตังทัสนะญาณังเทยสาเอวัฏังพุตตรมะเทวตาโรตังอัสสคาโรติ สัตถาโรกยสถาโรกโยสะ ปัตถาโรตโยสัมมัทธตระเทติ ครับ สาธุสาธุสัพพถาโรปชนะขยตาโรเคโยสันทพุทธนาทิตยสัง ปัทเรกยสถาโรกยสถาโรกโยตังยสังปัทเถโรกยสังอุทนังมันทยติ ปัทเถโรปัทเถโรปัทเถโรปัทยาโรกโยตาโยตังสัทธาโรตังภควาติ ส
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
วัสดีครับสวัส
สวัสดีพ่อหนองนะคร
ะ
ดีครั
บผัมก็มาแสดงความดีใจก็ตามแนวทางคุณพ่อด้วยเนาะ
บ ครับ
ถูกอีกแล้วใช่ไหมพ่อ
ก็เข้าอยู่แต่มัน
ต้องต้องตัด
ใช่ ถ้าตัดมันก็จะได้ ถ้าไม่มีใครตัดมันก็เลย
ครับ
ไม่ได้กัน
แต่ปู่แต่ปู่ให้ตรงๆอยู่นะพ่อเนาะ
ถ้าเลขทูปมันก็เหมือนว่าตรงเลยเนาะหกศูนย์
ก็ศูนย์หกหกศูนย์นะพ่อเนาะ
ใช่
หกศูนย์กับศูนย์หกก็ถูกตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
แต่ว่า เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะ ไม่ได้ไป ตัดนะครับแต่ว่าแอดมินนะย้ำตลอดว่าเลขธูปปู่น่ะมันจะมาสองตัวในเลขสามตัวที่เราจุดใช่ไหมพ่อ
ใช่
ย้ำบ่อยมากด้วย
มันจะเข้าอยู่อย่างนี้แหละ ตลอด
ครับ เคยเคยเข้ากี่งวดติดนะพ่อในเลขธูปถ้าจำไม่ผิด
ที่ที่ติดกันมาก็สี่ห้างวดแหละ
ครับ
ที่ว่าติดเข้าสองตัวสองตัวน่ะ
ครับครับก็คือสุดยอดเลยเนาะในเลขธูปปู่ท่านบันดาลให้ตลอด
ใช่
ครับก็ไม่เสียใจหรอกเนาะที่มาขอให้ปู่บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมแต่ว่าไม่ถูกก็ถือว่าเสียดายนะพ่อเนาะ
เสียดาย
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ขอปู่ท่านใหม่นะครับก็เผื่อถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนถูกอยากจะร่วมถวายผลหมอกผลไม้แล้วก็ถวายน้ำแดงน้ำหวานให้ปู่กับน้องกุมารก็ให้ติดต่อหาคุณพ่อได้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนถูกนะพ่อเนาะเพราะว่างวดก่อนมันสามตัว
ใช่
งวดก่อนมานะแปดเก้าห้ามันได้เออมันได้สามตัวนะครับงวดนี้ก็ยังมาอีกศูนย์หกหกศูนย์ก็ยังไม่ทิ้งเนาะเวลาปู่ท่านจะให้ สังเกตเวลาปู่ท่านให้ท่านจะให้ประมาณสี่ห้างวดซ้อนนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมนะครับจำได้เลยครั้งแรกที่แอดมินมาขอก็คือได้เลขสามตัวจากเลขทูปนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะพ่อเนาะ
ใช่เข้าสามตัวเลยเลขธูป
ครับ งวดนี้ตั้งใจจะขอเลขทูปเหมือนเดิมหรือเปล่าพ่อ
ใช่เลขธูปก็ต้องขอท่านน่ะ เราเป็นโค้งสุดท้ายน่ะ เลขธูป
ครับ ก็คือจุด
แต่เลข เลขเลขตอนนี้อ่ะมันเป็นเลขปริศนาของกุมารเขาให้ตั้งแต่ ตั้งแต่คืนทับงวดนั่นแหละ เป็นปริศนา ถ้าใครตีปริศนากุมารได้คนนั้นก็ได้
เป็นกุมารเพชรใช่ไหมพ่อ
ใช่มันจะเป็นเลข มันจะเหมือนถ้าพูดง่ายๆเหมือนว่ามันเป็นปริศนามันคงจะเป็นทั้งข้างบนด้วยแล้วก็ทั้งข้างล่างด้วย มันดึงกันมาหมดอย่างเงี้ยมันเป็นปริศนา ให้ตั้งแต่คืน คืนหวยออกกระทับงวดก็มาหาเลยกุมาร
ครับ
นั่นนะ
มามาในลักษณะไหนพ่อ
มาก็เป็นแบบถ้าพูดง่ายๆก็ มาเป็นยังไงเนาะมัน ลักษณะที่เขาเรียกว่ามาแล้วก็ลงเลยแหละ ลงแล้วก็พูดไป พอพูดพูดไปแล้วที่ก็ให้โชคลาภอย่างเงี้ยเหมือนเขียนให้อ่ะ
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆคือเขียนเนี่ยปากพูดแล้วมือเราก็เขียนอย่างเงี้ย
ครับ
เขียน แล้วเขาไม่ได้บอกนะแล้วก็บอกว่าเลขนี้มันไม่ไปไหนมันหมุนอยู่มันหมุนอยู่สองตัวมันไม่ยอมไปไหนเลยเลขไอ้เลขสองตัวนี้ ก็บอกอย่างนี้แหละกุมาร
ครับ
เราก็ถามว่าเอ้าทำไมมันหมุน ก็บอกว่ามันไม่ไปไหนมันหมุนอยู่อย่างนี้แหละสองตัวมันไม่ไปไหนเลยแล้วทีนี้ถามว่า ในในที่เราถามเราถามว่ามันเป็นสีอะไรสีแดงไหมกุมารเขาบอก จะบอกว่าสีแดงหรือไม่สีแดง กุมารเขาไม่ตอบก็ตอบแต่ว่ามันไม่ไปไหนมันหมุนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหมุนสองตัวนี้มันไม่ไปไหนเลยเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ที่เขาเขียนให้ดูพอเขียนให้ดูมันก็เหมือนคล้ายเป็นปริศนาแต่ก็ไม่ใช่ว่าปริศนา
อืมอ๋อครับ
แต่เหมือนบอกว่า มันจะมาทั้งบนและก็ทั้งล่างแต่ทีนี้ไม่บอกว่าอันไหนบนอันไหนล่าง
อ๋อ ครับ
ถ้าใครสามารถจับเลขที่กุมารพูดได้เนี่ยคือเหมือนว่าจะถูกหมดน่ะถูกทั้งบนถูกทั้งล่างแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย
อ๋อครับ เหมือนน้องกุมารจะบอกว่าให้คนที่ว่ามีโชคมีลาภกับน้องกุมาร
ใช่ ใช่ใครใครใครจับได้ใคร
เหมือน เออ
นั่นได้คนนั้นน่ะได้เลยกุมารก็จะบอกประมาณนั้นแหละ
ครับ ครับแสดงว่าคนที่น้องกุมารเคยไปให้รางวัลที่หนึ่งนี่ต้องมีบุญสัมพันธ์กับน้องกุมารหรือเปล่าใช่ไหมพ่อ
ก็ใช่แหละเขาถึงได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดใครจับเลขน้องกุมารถูกก็อาจจะแสดงว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์กัน
ใช่
อืมครับแล้วไปแต่น้องกุมารหรือเปล่าพ่อหรือว่าปู่ไปด้วย
มาแต่กุมาร
อืมครับ น้องกุมารเพชร
ใช่
ใช่น้องกุมารเพชรพ่อที่ให้รางวัลใหญ่
ใช่กุมารเพชร
อืมครับแต่ว่าน้องกุมารนี่บอกแน่จริงๆนะพ่อเนาะบอกอะไรนะครับหก
ใช่ ใช่บอกว่าหกลอยมาตัวเดียวตัวแดงแป๊ด
หก หก เออหกตัวเดียวลอยมาแดงแป๊ด
ใช่
มาหกทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ถึงเรามาก็มาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เขาเห็นตัวเดียวจริงๆเออตัวเดียวจริงๆมันออกหนึ่งหกศูนย์หกก็หกตัวเดียวเนี่ยเนาะเราก็เลยมาคิดว่าเออ
ครับ
มันออกแบบนี้เนาะใครจะไปสามารถอย่างรู้ได้เนาะเราก็ว่าเนาะ กุมารก็บอกอย่างนี้แต่ทีนี้กุมารก็เขียนเลยแหละเขาเขียนให้
ครับ เป็นครั้งแรกหรือเปล่าพ่อที่มาเขียนอย่างนี้
ใช่เขียนเป็นปริศนาเลยเขียนให้แต่มันเหมือนปริศนาแต่ก็บอกว่าไม่บอกการันตีว่าอันไหนบนอันไหนล่าง
อ๋อ
แต่บอกแต่เลขสองตัวนี้มันไม่ไปไหนมันหมุนอยู่นั่นแหละใครจะมาจับโยนไปยังไงเขาก็ไม่ไปเขาจะอยู่เหมือนว่าอยู่แล้วนะอยู่ตายตัวนะ
อืม อ๋อ ครับ มันนิ่งแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่มันนิ่งอ่ะมันไปไหนไม่มีใครเอามาลักขโมยเลขสองตัวนี้ไปได้อย่างนั้นอ่ะมันหมุนอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม ครับ
หมุนอยู่คู่กันเลยติ้วติ้วไม่ไปไหนเลย เขาบอกอย่างนั้นใครจะเอาไปไหนก็คงเอาไปไม่ได้เลขสองตัวนี้แบบเนี้ย
ครับ
แต่กุมารเขาไม่บอกว่าอันไหนบนอันไหนล่าง
อ๋อครับถ้างั้น
แค่นั้นเอง
ถ้างั้นให้คุณพ่อรบกวนคุณพ่อเขียนให้ดูเป็นเป็นแบบตัวอย่างได้ไหมพ่อว่าน้องกุมารเขียนในลักษณะไหน
ก็นั่นแหละที่กุมารเขาเขียนให้ เขียนเลย เลขหนึ่งกับเลขสอง
แต่ว่าเป็นตัวหนังสือตัวเลขปกติเลย
ใช่เป็นตัวเลขเลยหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ใช่ อ่า
คู่กันเลยใช่ไหมพ่อ
อ่าแล้วก็เขียนเลขกากบาทคูณ
คูณ
อ่า แล้วก็เขียนเลขสี่
สี่
ใช่ อ้าวแล้วสี่กับสิบสองคูณกันได้เท่าไหร่
อ๋อ
เห็นไหม
สิบสองคูณสี่
ใช่ได้เท่าไหร่
อืม เหมือนว่าจะเป็นผลลัพธ์ใช่ไหมพ่อตัวที่มันจะออก
ใช่
อืมแต่ไม่ใช่เลขสิบสองกับเลขสี่ใช่ไหมพ่อ
อ่า เนี่ยทีนี้กุมารเขาจะบอกว่าไอ้สองตัวนี้มาแน่นอนแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละไอ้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 ที่
สี่สิบแปด
มีเลขหนึ่งเลขสองแล้วคูณเลขสี่นี่แหละที่มันจะโยงกันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง มันไม่ได้มีกี่ตัวเลยหวยงวดนี้
เป็นหนึ่งสองสี่แล้วก็สี่แปดได้ไหมคะเพราะ
อืม
อ่านี่แหละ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 
ว่าถ้าคูณกันก็จะเป็นสี่สิบแปด
ใช่ไหมนี่แหละนี่แหละ
อาจจะเป็นหนึ่งสองกับสองสี่ก็ได้นะพ่อ
อ่ะมันเป็นไปได้
อาจ อาจจะไม่ใช่สี่แปดอาจจะเป็นแบบสับขาหลอก
เอา ใช่ต้องพิจารณาดูให้ดีเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากเลยมากมายเลยเพราะมันเป็นตัวเลขทั้งหมดกุมารเขาเขียนให้เนี่ย
<laughs> อืมครับ
ใครจับได้คนนั้นก็ได้กุมารก็บอกเลยได้ทั้งบนแล้วก็ได้ทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่เนี่ยเลขมีอยู่แค่เท่านี้ ใครจับใครจับเลขของกุมารได้ มันไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ต้องตีเป็นปริศนาเลยเพราะมันเป็นตัวเลข
ตัวไหนบ้างนะคะพอย้ำอีกรอบได้ไหมคะ ที่กุมารเขียนให้
เลขหนึ่งเลขสอง
หนึ่งสองแล้วก็ตัวไหนคะ
แล้วก็คูณด้วยสี่
ค่ะ
แล้วก็ผลลัพธ์มันได้เท่ากับสี่สิบแปด แล้วทีนี้กุมารบอกว่า เลขสี่กับเลขแปดไม่ไปไหนเลยหมุนอยู่งั้นแหละใครจะเอาไปทางไหนก็ไม่ได้เลขสองตัวนี้
อืม
ไอ้เลขสี่กับเลขแปดเนี่ย
ครับ
งั้นจะลงให้ เอฟ ซี เป็นหนึ่งสองสี่แล้วก็สี่แปด
ใช่มันก็ต้องถ้าเราเราตีแบบง่ายๆเลยก็ต้องต้องเป็นแบบนั้น
นะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็สี่แปด
สังเกตถ้าเป็นฝันต่องวดนี่มันจะมาตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
นะ ใช่
เหมือนแปดเก้าห้านี่เป็นฝันต่องวดนะพ่อเนาะ
ใช่เนี่ย
ก็คือมาสามตัวเลยนะครับท่านผู้ชมงวดก่อนหน้านั้น
มันก็มีแค่นี้แต่นี้มันเป็นของแต่นี้มันมันมันแปลกตรงที่ว่าคืออันนี้ของกุมารเขาเลยเขาเขียนให้เลย
ไม่ได้ฝัน
ใช่เขาเขียนให้เลย
แต่เป็นเลขต่องวดแต่เป็นเลขต่องวดเหมือนกันนะพ่อเนาะ
เป็นเลขต่องวดเลยเนี่ยกุมารเขาเขาเขียนให้เลย เขาบอกว่าสิบสองคูณสี่ได้เท่าไหร่ พอจะบอกได้เท่านี้แล้วเขาก็บอกว่าไอ้สี่กับแปดเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยใครจะลากไปทางไหนก็ไปไม่ได้ มันหมุนอยู่นั่นแหละ
ครับ
มันหมุนอยู่สองตัวคู่กัน พี่ก็เลยพิจารณาว่าเอ๊ะหรือว่าสี่แปดมันจะเป็นข้างล่างเนาะหรือว่าไอ้หนึ่งสองสี่จะเป็นข้างบนเนาะแล้วทีนี้เขาก็โยงมาว่า เลขมีอยู่แค่เท่านี้ใครจับได้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเลขมีอยู่กี่ตัวเนี่ย สี่ตัวเนี่ย พอสี่มันมันมีสองตัวแล้วใช่ไหมล่ะมันก็เหลือหนึ่งเหลือสองเหลือแปด
ครับ
<coughs> ไม่รู้อะไรจะไปใส่กับอะไรอะไรจะไปสับกันตรงไหนแหละจะได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
อืมครับครับผมก็คือ
เนี่ย
เมื่อก่อนนี่น้องน้องกุมารเคยบอกถูกจนเขาไม่จ่ายใช่ไหมพ่อเมื่อก่อน
ใช่ บอกตัวไหนออกตัวนั้นบอกอย่างไรออกอย่างนั้นด้วยกุมารเนี่ย ถ้าบอกนะ
อืมครับ ครับ
ไม่มีว่าจะจะไม่ออกกุมารเนี่ย
ครับไม่ใช่ว่าแม่นแค่เมื่อก่อนทุกวันนี้ก็ยังแม่นนะพ่อเนาะ
ใช่แต่เขาจะให้เป็นแบบว่าบางครั้งก็ตรงบางครั้งก็เป็นปริศนานิดๆหน่อยๆอย่างนี้แหละอย่างงวดนี้ก็ยังคิดว่าเป็นปริศนาเพราะเขาบอกว่าสิบสองแล้วทำไมเขาต้องรู้ด้วยว่าคูณสี่ พอสิบสองคูณสี่ผลลัพธ์มันก็ได้สี่สิบแปด
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละทีนี้เขาก็โยงว่าเลขแค่นี้น่ะมันจะมีทั้งบนและก็ทั้งล่างเนี่ยเลขที่ห้าตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้ใครจับใส่ได้คนนั้นก็คือได้
ครับ
นั่นแหละแค่นั้น
อืมแล้วแล้วนอกจากที่น้องกุมารมาบอกในลักษณะนี้อย่างอื่นมีอะไรไหมพ่อ
งวดนี้ เพราะว่าถ้าเป็นนิแล้วก็พอแต่กุมารก็ให้นิมิตก็ดีอีกนิมิตก็เหมือนว่า มีอยู่สามคน มีแต่เหมือนว่าคนเรียนเก่งๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไปสอบ ไปสอบได้อย่างเงี้ยคนที่หนึ่งเขาก็สอบได้คนที่สองก็สอบได้คนที่สามก็สอบได้อะไรอย่างเงี้ยคือสามคนนี่สอบได้หมดทั้งสามคน เลยทีนี้มันนั่งตีปริศนาหรือว่ามันจะออกเลยทั้งสามตัวเลยก็เป็นได้หนึ่งสองสี่เนี่ย
อ๋อครับ
พอการสอบ
ครับ สอบสอบได้ทั้งใช่ไหมพ่อ
ใช่สอบสอบได้ทั้งสามคนเลยโดยที่ว่าไม่น่าจะสอบได้แล้วเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยในนิมิตนะ
ครับ
คนที่หนึ่งอ่ะคนที่สองก็เป็นอันดับสองของประเทศไทย แต่คนที่สามนี่ไม่บอก บอกแค่สองคนแรกแต่คนที่สามไม่บอก
ครับ ไม่แน่เนาะอาจจะมาสามตัวเหมือนที่น้องกุมารมาให้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่มันก็คล้ายๆกันกับกุมารเขาบอกให้
ครับ
แล้วกุมารเขาบอกว่าใครจับ เลขกุมารใส่ได้ จะได้ทั้งบนและก็ได้ทั้งล่างได้ทั้งสามตัวอีกต่างหากประมาณนั้นน่ะกุมารเขาบอกแบบนั้น
อ๋อครับน้องกุมารบอกว่าจะได้สามตัวด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่ถ้าจับใส่ถูก
อืม
เลขมีอยู่แค่เท่านี้
ครับน้องกุมารมาในลักษณะไหนพ่อมามาลงประทับที่พ่อใช่ไหมครับ
ใช่มาลงเลยมาลงประทับเนี่ย การที่ลงประทับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาลงเขามีคนคนหนึ่ง เขามนมา เขาโทรศัพท์มาแล้วเขามนกับกุมารและคนคนนี้นะเขาเกี่ยวข้องกับกุมารโดยตรง
ครับ
เพราะว่ากุมารบอกว่าคนคนนี้ในภูมิอดีตชาติเหมือนเขาเป็นพ่อแม่กันน่ะนะ
อ๋อครับ
เป็นลูกเป็นอะไรกันนี่แหละ
ครับ
พอเขาโทรมาปั๊บกุมารเขาลงปุ๊บแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกแม่เขาเลยเนี่ยเลขตัวนี้ที่เขาบอกแม่เขาเขาบอกว่าแม่
โอ้ครับ
เนี่ยเขาบอก ลูกเหมือนเขาเป็นลูกเขาจะบอกแม่ให้แม่ได้ประสบความสำเร็จกับการเสี่ยงโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกอย่างนี้มา นี่แหละเนี่ย
ครับ
ต้นสายปลายเหตุที่เขาลงมา
อืมแสดงว่าคนที่น้องกุมารเคยไปบอกเคยไปให้โชคลาภก้อนใหญ่นี่ต้องมีอะไรสัมพันธ์กันเนาะพ่อเนาะ
คนละคนนี่อีกคนใหม่อีก ไม่ใช่คนเก่าอันนี้คนใหม่
อืม ครับ ครับ อืมก็เลยได้เลขตัวนี้มาหนึ่งสองสี่กับสี่แปดถูกไหมพ่อ
ใช่ ใช่ เขาบอกแม่เขียนว่า
อืม
ให้แม่เขียนหนึ่งสองแล้วก็คูณกับสี่ แล้วคูณกันได้เท่าไรเขาก็บอกแม่เขาอย่างนี้แล้วแม่เขาบอกได้สี่สิบแปดนั่นแหละที่เขาก็บอกแม่เขาว่าเลขสี่กับเลขแปดไม่ไปไหนเลยหมุนติ้วติ้วอยู่อย่างนั้นยังไงมันก็ไม่ไป เดี๋ยวที่นี่ก็แม่เขาก็ถามกุมารอีกเขาก็บอกว่า แล้วกุมารก็บอกว่านี่แหละเลขเท่านี้แหละ จะได้ถูกทั้งบนและก็ทั้งล่าง เขาก็บอกแค่ตอนนี้กุมาร
ครับ
เขาบอกกับแม่คนนี้แหละ
ครับ
นั่นแหละที่เขาบอก พอเขาไปบ่อยเขาบอกเขาไปหาแม่เขาบ่อยด้วย กุมาร เราก็ไม่ได้รู้จักเขาเนาะ
อ๋อแต่ว่าน้องกุมารไม่ได้บอกว่าอันไหนเป็นบนหรือเป็นล่างใช่ไหมพ่อ
ใช่ไม่บอก แต่บอกสี่กับแปดไม่ไปไหนเลย เพราะสี่กับแปดไม่ไปไหนเราก็คิดว่าถ้าสี่แปดออกข้างล่างข้างบนมันก็คงเป็นหนึ่งสองสี่เนาะ
อืมครับครับ
เราก็ตีแบบนี้หรือว่าใครจะตีแบบไหนก็มันมีเลขอยู่แค่เท่านี้
ครับ ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณากันดูนะพ่อ่เนาะ
ใช ใช่
ครับไม่แน่อาจจะ
ใครตีได้คนนั้นก็ได้เพราะว่ากุมารบอกเลยได้ทั้งบนทั้งล่างเลข
ครับ อืม
มันเป็นไปได้เลย
ครับครับแล้วน้องกุมารไม่เห็นตัวแดงเหมือนรอบก่อนใช่ไหมพ่อที่บอกเห็นหงส์
กุมารบอกว่าเขาก็ถามว่าเป็นสีแดงไหมกุมารบอกว่าไม่เป็นสีแดงแต่มันไม่ไปไหน ใครมาจับเอาไปก็ไม่ได้ไอ้เลขสองตัวเนี่ยไอ้สี่กับแปดเนี่ยกุมารบอกขนาดนี้เลย ใครจะดึงไปทางไหนก็ดึงไปไม่ได้มันอยู่ตรงนี้แล้วคือมันไม่ไปไหนแล้วคือมันตายแหละให้มันตายอยู่ตรงนี้ให้มันไปไหนเลย
ครับ ครับ
กุมารบอกอย่างนั้น
อืม ครับ
เลขสองตัวนี้
ครับ เหมือนว่า เหมือนแอดมินตั้งแต่มาตามแนวทางคุณพ่อเนี่ย เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่น้องกุมารมาให้ในลักษณะนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ครั้งแรก
ครับแล้วก็ แล้วก็งวดนู้นแรกๆเลยที่กุมารเขียนให้เก้าสี่ที่มันออกล่างนะพ่อเนาะ
ใช่
ที่ผ่านมาก็เป็นปู่ในให้ในเลขธูปตลอดนะครับ
ใช่
แล้วก็แม่นจริงๆเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
เลขธูปที่ปู่ท่านให้ ก็คือคนที่เคยตามแนวทางคุณพ่อแล้วก็ตามเลขปู่เนี่ยจะรู้เลยว่า เลขธูปไม่ต้องตัด นะครับ
ใช่แล้วทีนี้ก็ต้องรออีก รออีกอย่างก็คือแค่ธูปแค่นั้นแหละ
ครับ
อีกหนึ่งหางแค่นั้นแหละ
ครับ
งวดนี้ได้แค่เท่านี้แหละ
อืม ครับ ครับผม
รอเสี่ยงธูปปู่อีกหนึ่งหางก็มีอีกแค่ตัวเดียว
ครับ ครับ
เลขไม่เยอะเลยงวดนี้แล้วก็เข้าด้วย
ครับ
รู้ขนาดว่าเข้าเพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าเป็นยัสสาคำว่ายัสสาปุโรตาเนี่ย ก่อนที่ยัสสาปุโรตาเขาจะกำเนิดหรือเกิดขึ้นมาเป็นปริศนาให้เราได้รู้นะมันเป็นปริศนาธรรมเนี่ยถ้าพูดง่ายๆปริศนาตัวนี้มันเป็นยัสสาปุโรตังคือเขามอบของขวัญนะถ้าพูดง่ายๆสิ่งเหล่านี้เขามอบของขวัญให้แม่เขาอะ
ครับ มอบของขวัญใช่ไหมพ่อ
ใช่
เหมือนจะให้โชคลาภเป็นของขวัญอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
อืม ครับครับผม
มันถึงจะได้ แล้วทีนี้ก็พอแต่เขาเขาให้แม่เขาแล้วทีนี้ปัดถีพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก็รู้พร้อมกันไปหมดเลย เขา
อ๋อ
บอกแค่คนเดียว แต่ พวกที่เนี่ยอย่างนี้แหละ เอฟ ซี
ก็คือจะพลอยมีโชคมีลาภไปด้วย
ใช่เขาใช่นั่นแหละเขาเรียกว่ายัสสาปุโรตังยัสสะปรยนมัตติ
อืม ครับ
นะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทุกคนที่เห็นคลิปนะพ่อ
นั่นแหละ
ขนาด ศูนย์หกหกศูนย์ ก็ยังไม่ถูก
ใช่นี่แหละเขาเขาก็บอกให้พิจารณาจับเอากุมารเขาก็บอกอย่างนี้ให้จับเอาให้ได้
ครับ แต่ว่ามีคนถูกอยู่ใช่ไหมพ่อเลข ศูนย์หก ศูนย์หกหกศูนย์นะพ่อ
ถ้าบอกว่ามีคนถูกไหมในในในที่เขาโทรมาเนี่ย ไม่มีใครถูกเลยสักคนเดียว
อ๋อ
มีแต่ซื้ออยู่ซื้อแค่หกศูนย์ไม่กลับหกศูนย์ไม่กลับ
อ๋อซื้อหกศูนย์ไม่ซื้อศูนย์หก
ใช่
โอ้ครับผม
แล้วก็ไม่มีใครว่าถูกมีแต่หกศูนย์ไม่กลับ
ครับ
นั่นแหละ
เอาก็
ที่ก็เสียดายแหละเนาะออกมันก็ไม่ได้กลับเนาะมันก็ไม่ถูก
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนถูกเนาะ หรือว่าจะถูกหรือไม่ถูก ใครอยากจะร่วมผลหมากผลไม้ให้ปู่ให้น้องกุมารนะครับ
ใช่
หรือว่าอยากจะถวายน้ำวงน้ำหวานให้น้องกุมารก็ได้เนาะเผื่อ่น้องกุมารอยากกินน้ำหวานกินนมใช่ไหมพ่อ
ใช
เพราะคุณพ่อก็เอาโนเอาของมาถวายให้ปู่ท่านตลอดนะครับ
เป็นเรื่องปกติใช่ ตลอดใช่
อืม ครับผมก็ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ
แต่งวดเนี่ย ใช่ งวดนี้แหละมันยังไงยังไง สงสัยจะได้เฮลั่นกันเลยแหละ
ครับ รู้สึกตะหงิด
ในความรู้สึกมันเป็นยัสสาบุโรตา
ๆครับ
ถ้าเข้าสามตัวก็จะได้เทหินคุกเนาะ
ถ้ามีโอกาสเลยแหละใช่มันเป็นยัสสาบุโรตาถ้ากุมารเขาไม่สับขาหลอกนะมันก็ตรงๆอย่างนี้เลย
ครับ
ถ้าเขาสับขาหลอกคือถ้ามันเป็นปริศนาปั๊บเนี่ยมันก็จะเกี่ยวแต่ข้างบนนี่แหละ
ครับ
เขาจะสับขาหลอกแบบไหนรู้อยู่ว่ามีหนึ่งกับสองแหละข้างบนนะ
ครับ
แต่ไอ้สี่ตัวนี้แหละมันมันคืออะไรหรือว่ามันจะไม่มาสี่หรือมันจะเป็นหนึ่งสองแล้วมันจะกระโดดมาเป็นแปดก็ได้
ครับ
เพราะว่าไอ้สี่กับแปดมันเป็นตัวหลักที่ไม่ไปไหนเลย
ครับ
แล้วไม่ไปไหนด้วยนี่แหละถ้าไม่งั้นก็หนึ่งสองสี่ตรงๆเพราะก็สี่กับแปดไม่ไปไหนกุมารก็บอกอย่างนั้นแหละ
ครับ นะครับ อันนี้เป็นแนวทางคุณพ่อชุดต่องวดนะครับ ยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ